คุณออกจากสนามบินนิวยอร์กและมุ่งหน้าไปลอนดอน คุณไต่ระดับความสูง และจากนั้นคุณก็ถูกกดไปที่พนักพิงของคุณอย่างแรง คุณสัมผัสได้ว่าเครื่องบินกำลังเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตุ้ม เครื่องบินไม่ได้เป็นอะไร เสียงตุ้มนั้นหมายความว่าคุณเคลื่อนที่เร็วกว่าความเร็วเสียงแล้ว และขณะนี้คุณกำลังเดินทางด้วยความเร็วกว่า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยความเร็วนั้น การเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปยังลอนดอนจะใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมง เมื่อเปรียบเทียบแล้ว เครื่องบินความเร็วต่ำกว่าเสียงแบบธรรมดาอย่าง Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ข้ามมหาสมุทรได้ในเวลาประมาณ แปดจุดห้า ชั่วโมง ตอนนี้เรามีเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงที่ไม่ใช่เชิงพาณิชย์ หนึ่งในเครื่องบินที่มีชื่อเสียงที่สุดคือ Lockheed เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด มันยาวเท่ากับรถลีมูซีน และมีน้ำหนักเท่ารถ เอส ยู วี สิบ คัน เครื่องบินลำนี้ครองสถิติโลกสำหรับความเร็วในอากาศ มันทำความเร็วได้ถึง สามพันห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยความเร็วนั้น มันบินรอบโลกได้ภายใน สิบ ชั่วโมง และครอบคลุมเส้นทางของเราจากนิวยอร์กไปลอนดอนในเวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบสี่ นาที เพราะงั้นการเดินทางด้วยความเร็วเสียงจึงเป็นความคิดที่ดี บางครั้งคุณก็ใช้เวลา สาม ชั่วโมงต่อวันในการจราจรที่ติดขัดเพื่อไปทำงาน ลองนึกภาพว่าถ้าคุณเดินทางข้ามทวีปในช่วงเวลานั้นได้สิ เครื่องบินความเร็วเหนือเสียงคองคอร์ดน่าจะทำเรื่องนี้ได้ เครื่องบินลำนี้มีความยาวเท่ากับสนามฟุตบอลครึ่งสนาม และมีปีกกว้างเท่ากับสนามบาสเกตบอล คองคอร์ดลำเปล่าๆ มีน้ำหนักเกือบสองเท่าของ Boeing เจ็ดสามเจ็ด และบรรทุกผู้โดยสารได้ประมาณ หนึ่งร้อย คน คองคอร์ดบินได้เร็วกว่าเสียงสองเท่า แต่ต้องใช้เชื้อเพลิงในปริมาณมากจนน่าเหลือเชื่อ เครื่องบินรุ่นที่มักใช้ในเที่ยวบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก Boeing เจ็ดสี่เจ็ด สองชั้น เผาผลาญเชื้อเพลิง สามจุดเจ็ด ลิตร สำหรับระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อผู้โดยสาร หนึ่ง คน คองคอร์ดใช้เชื้อเพลิง สามจุดเจ็ด ลิตร สำหรับระยะทางแค่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อผู้โดยสาร หนึ่ง คน เมื่อพิจารณาจากราคาน้ำมัน ตั๋วคองคอร์ดจะมีราคาเกือบ ห้า เท่าของเครื่องบินปกติ และถึงแม้ว่ามันจะบินได้เร็วกว่าเกือบ สอง เท่า แต่ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำเช่นนั้น มันเป็นเพราะโซนิกบูม เมื่อเครื่องบินบินเร็วกว่าความเร็วเสียง คลื่นกระแทกจะปรากฏขึ้นที่หัวและหางของเครื่องบิน คลื่นเหล่านี้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ไปถึงพื้น ซูเปอร์โซนิกบูมนี้ไม่เพียงแค่ปรากฏขึ้นในขณะที่เครื่องบินบินที่ความเร็วเหนือเสียงเท่านั้น แต่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเมื่อคองคอร์ดบินด้วยความเร็วสูงสุด มันก็จะสร้างเสียงที่คล้ายกับการตีกลองอย่างต่อเนื่อง และเพื่อให้รู้สึกถึงเสียงรบกวนในระดับนี้ ให้ลองเอาหูแนบผนังและขอให้เพื่อนเริ่มเจาะผนังจากอีกฝั่งหนึ่ง โดยทั่วไปแล้วคองคอร์ดถูกห้ามไม่ให้บินเร็วกว่าความเร็วเสียง เมื่อบินเหนือพื้นดิน และมันจะใช้พลังเต็มที่ได้เมื่อบินอยู่เหนือมหาสมุทรเท่านั้น เวลาเดินทางเราใช้เวลาส่วนใหญ่ขับรถไปสนามบิน แล้วก็ไปเช็คอิน ผ่านด่านตรวจหนังสือเดินทางและรอขึ้นเครื่อง จากนั้นเราก็ผ่านด่านตรวจหนังสือเดินทางในอีกประเทศ รับกระเป๋าและขับรถไปยังจุดหมายปลายทางของเรา ทุกอย่างใช้เวลานาน และการบินด้วยความเร็วสูงไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากนัก เพราะงั้นคองคอร์ดจึงไม่มีประสิทธิภาพ ราคาแพงและเสียงดัง ไม่นานนักเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงก็ถูกเลิกใช้เป็นเวลาหลายสิบปี แต่บางทีพวกมันอาจจะกลับมาเร็วๆนี้ Aerion เอ เอส สอง เป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่กำลังอยู่ในช่วงพัฒนา มันมีความยาวเท่ากับรถโรงเรียน สาม คัน และมีปีกกว้างเกือบเท่าคองคอร์ด ความเร็วของมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนั่นก็ครอบคลุมระยะทางไปกลับจากนิวยอร์กและลอสแองเจลิสได้ เครื่องยนต์สมัยใหม่ทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และมีเสียงรบกวนน้อยลง แต่ซูเปอร์โซนิกบูมก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ นาซากำลังพัฒนาเครื่องบินทดลอง เอ็กซ์ ห้าสิบเก้า Quest เพื่อศึกษาวิธีจัดการกับคลื่นกระแทกเหนือเสียง เครื่องบินลำนี้ยาวกว่าตู้รถไฟเล็กน้อย และมีปีกยาวเท่ากับรถลีมูซีน คาดว่าจะบินด้วยความเร็ว หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ระดับความสูง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เมตร ซึ่งสูงกว่าเครื่องบินพาณิชย์ทั่วไปถึง หนึ่งจุดห้า เท่า เพราะรูปร่างที่แคบและปีกเล็กๆใกล้ห้องนักบิน ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดคลื่นเสียงขึ้น และระดับความสูงที่ไกลจากพื้นก็ช่วยทำให้การเกิดคลื่นเสียงช้าลงได้ วิศวกรคาดว่าเสียงซูเปอร์โซนิกบูมบนพื้นจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เดซิเบล เงียบกว่าคองคอร์ด หนึ่งพัน เท่า และจะไม่รู้สึกเหมือนเสียงเจาะกำแพง แต่เหมือนเสียงเครื่องซักผ้ามากกว่า หากวิศวกรแก้ปัญหาเรื่องเสียงดังและทำให้เครื่องบินบินด้วยความเร็วเหนือเสียงที่เหนือพื้นดินได้ พวกมันจะบินจากนิวยอร์กไปลอสแองเจลิสได้ในเวลา สองจุดห้า ชั่วโมง แทนที่จะเป็น หก ชั่วโมงในเที่ยวบินปกติ ราคาของเครื่องบินอย่าง Aerion เอ เอส สอง จะเริ่มต้นที่ สี่พัน ล้านบาท ซึ่งแพงกว่า Cessna ซี เจ สี่ ถึง สิบสอง เท่า ที่ใช้เชื้อเพลิงน้อยกว่า และรองรับคนได้พอๆกันบนเครื่อง แต่ก็เป็นที่รู้กันดีว่าเครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ ขนาดใหญ่ ถูกซื้อไปเป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวในราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาท เพราะงั้นถ้าเวลาของคุณมีค่า และคุณอยากใช้เวลาบนท้องฟ้าน้อยลง คุณก็ซื้อเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงมาใช้เองได้ ตัวเลือกของเครื่องบินเจ็ตโดยสารที่มีความเร็วเหนือเสียงลำต่อไปคือ Spice เอส ห้าหนึ่งสอง มันมีเครื่องยนต์คู่ขนาดเกือบเท่า Boeing เจ็ดสามเจ็ด และมีปีกกว้าง สิบเจ็ดจุดหก เมตร และเร็วกว่า Aerion เอ เอส สอง มาก Spice มีความเร็วสูงสุดประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นคือมันเร็วกว่าเครื่องบินธรรมดา เจ็ดร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผู้ผลิตสัญญาว่าเครื่องบินจะเดินทางจากนิวยอร์กไปลอนดอนได้ภายใน สามถึงสี่ ชั่วโมง นิวยอร์กไปโตเกียวใน หก ชั่วโมง แทนที่จะเป็น สิบสอง ชั่วโมง นิวยอร์กไป阿拉สกาใน สาม ชั่วโมง แทนที่จะเป็น หก ชั่วโมง และนิวยอร์กไปดูไบใน หกจุดห้า ชั่วโมง แทนที่จะเป็น สิบสอง ชั่วโมง ด้วยปีกรูปตัว วี และตัวเครื่องที่แคบและยาวทำให้เรื่องนี้เป็นไปได้ คุณสมบัติทางอากาศพลศาสตร์ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือการไม่มีหน้าต่าง แต่เพื่อไม่ให้ผู้โดยสารนั่งในความมืดมิด ได้มีการติดตั้งแผงทีวีอยู่รอบตัวเครื่อง หน้าจอเหล่านี้จะแสดงภาพจากกล้องรอบๆเครื่องบิน เพราะงั้นคุณจะเห็นวิวแบบเดียวกันกับที่คุณเห็นจากหน้าต่างเครื่องบิน แต่สไปซ์รองรับผู้โดยสารได้ สิบแปด คนเท่านั้น ซึ่งทำให้มีการนำเทคโนโลยีบูมมาใช้ เครื่องบินของพวกเขาคล้ายกับคองคอร์ดมาก เนื่องจากมีปีกและตัวเครื่องที่ยาว รองรับผู้โดยสารได้ถึง ห้าสิบห้า คน เครื่องยนต์สองเครื่องอยู่ที่บริเวณปีก และอีกหนึ่งเครื่องอยู่ที่ส่วนท้าย พวกมันจะขับเคลื่อนเครื่องบินจนเร็วกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พวกมันเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแฟน เหมือนเครื่องบินทั่วไป ดังนั้นมันจะไม่ใช้อุปกรณ์สันดาปตอนท้าย และจะไม่ส่งเสียงดังมากนักอุปกรณ์สันดาปตอนท้ายถูกใช้ในเครื่องยนต์เพื่อสร้างแรงขับพิเศษ เชื้อเพลิงอาจเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ในเครื่องยนต์ และก๊าซไอเสียจะยังเผาไหม้ได้ มันจึงติดไฟอีกครั้ง และคุณก็เห็นไฟที่อยู่ด้านหลังเครื่องยนต์ของเครื่องบินได้ ด้วยเครื่องยนต์เช่นนี้ ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเครื่องบินลำนี้จะแพงกว่าคองคอร์ด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เครื่องบินรุ่นใหม่นี้รองรับผู้โดยสารได้ หกสิบแปดถึงแปดสิบแปด คน ผู้ผลิตบูมคาดว่าราคาตั๋วจะเท่ากับเที่ยวบินชั้นธุรกิจปกติ จนถึงตอนนี้เครื่องบินความเร็วเหนือเสียงส่งเสียงดังมากเกินไป จึงใช้พลังทั้งหมดได้แค่เหนือน่านน้ำเท่านั้น เนื่องจากมีเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เที่ยวบินต่อวันในมหาสมุทรแอตแลนติกเพียงแห่งเดียว เครื่องบินความเร็วเหนือเสียงจึงประหยัดเวลาในการเดินทางได้ หากคุณกำลังมองหาเครื่องบินที่จะบินอย่างเงียบเชียบ คุณควรลองดูเครื่องบินไฟฟ้าดีกว่า เช่น Aviation Alice มันเป็นเครื่องบินส่วนตัวที่มีเครื่องยนต์ไฟฟ้าสามเครื่อง มันบินขึ้นและลงจอดโดยไม่มีเสียงรบกวนจากเครื่องยนต์ที่เผาผลาญเชื้อเพลิง และไม่ต้องการรันเวย์ยาว เพราะงั้นสนามบินสำหรับเครื่องบินส่วนตัวจึงตั้งอยู่ใจกลางเมืองได้ ซึ่งจะช่วยลดเวลาในการเดินทางไปสนามบินได้มาก นอกจากนี้ Aviation Alice ยังมีราคาถูกอย่างน่าเหลือเชื่อในการบำรุงรักษา หกพันหกร้อย บาทสำหรับเที่ยวบิน หนึ่ง ชั่วโมง เทียบกับ สามหมื่นสามพัน บาทสำหรับเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวแบบดั้งเดิม ข้อเสียของเครื่องบินลำนี้คือเรื่องความเร็วและระยะทาง โดยการชาร์จเพียงครั้งเดียว Aviation Alice เดินทางได้ประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร เหมือนจากนิวยอร์กไปดีทรอยต์ และทำความเร็วสูงสุดได้แค่ สี่ร้อยเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งช้ากว่ารถสปอร์ตบางคันซะอีก ครึ่งหนึ่งของเที่ยวบินทั้งหมดในโลกสั้นกว่า แปดร้อย กิโลเมตร เครื่องบินไฟฟ้าลำนี้จึงสามารถทดแทนเครื่องบินขนาดใหญ่ที่เผาผลาญเชื้อเพลิงได้อย่างดีเยี่ยม เราแค่ต้องสร้างเครือข่ายสนามบินและสถานีชาร์จสำหรับพวกมัน ซึ่งทำได้ดีที่สนามบินร้างประมาณ สองพัน แห่งในสหรัฐอเมริกา ที่นั่นคุณจะขึ้นเครื่องบินได้เหมือนรถบัส และมันจะพาคุณไปยังจุดหมายปลายทางของคุณ